ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ขึ้นชื่อว่าครูทุ่มเทให้ลูกศิษย์ได้เสมอ ล่าสุดลำซิ่งสาวโคโยตี้ลำยองหนองหินห่าว พาลูกศิษย์ในสังกัดมรดกอีสานไปถ่าย MV 4 เพลงรวดค่ะ
ก็พาเด็กๆไปถ่าย MV 4 เพลงรวดเลย แล้วก็มีของลำยองน้อย1เพลงนะคะ ซึ่ง เราว่างแค่วันเดียว ฉะนั้นแล้วก็ทีมกล้องก็ว่างแค่วันเดียว เราก็เลยจำเป็นต้องตีรถจากกรุงเทพไปที่คำชะโนดไปถ่ายเลยค่ะ4เพลงภายใน1วัน
มีเพลงอะไรบ้างของใครบ้างคะ
ก็มีเพลงคิดฮอดกอดบ่ได้ซึ่งลำยองเอามาทำใหม่เป็นรูปแบบของลำยองเพลงโจ๊ะโจ๊ะให้มันแบบมีจังหวะเด้งๆเด้าๆเข้ามานะคะซึ่งเป็นงานเพลงของแม่นางสิริพรอยู่แล้วแต่ลำยองเอามาเรียบเรียงใหม่ค่ะแล้วก็มีงานเพลงวอนปู่ย่านาคีของพระชีหนองหินห่าวซึ่งเพลงนี้เราเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ในนี้เราเอามาทำใหม่เรียบเรียงใหม่แล้วก็ร้องใหม่ให้มันเป็นแบบแนวที่ทันสมัยแล้วก็ แบบดนตรีที่มันตามกระแสด้วยค่ะแล้วก็มี เพลงวันปู่ย่านาคีของน้องหนูนาก็จะเป็นจังหวะลำเพราะน้องหนูนาเป็นนางลำของคำชะโนดอยู่แล้วเพราะว่างานเพลงวันปู่ย่านาคี2เวอร์ชันนี้เป็นงานเพลงที่พูดเกี่ยวกับคำชะโนดฉะนั้นแล้วเราต้องไปที่คำชะโนดเลยค่ะค่ะ
เห็นวันนั้นมีการรำบวงสรวงที่คำชะโนดด้วย
วันนั้นไม่ใช่เป็นการรำบวงสรวงนะคะแต่นั่นคือ MV เราขอพรก่อนบวงสรวงก่อนแล้วก็ ใช้วิธีการรำ บวงสรวงนั่นก็คือเป็นการถ่าย MV เลยอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงตัวแสดงแทนของหนุ่มหนองบัวแดงก็คือเพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นเพลงที่หนุ่มหนองบัวแดงชอบมากคือเป็น เสียงที่พีคมากๆเสียงสูงมากๆแล้วหนุ่มก็ทำได้ดีด้วยนะคะซึ่งคำว่าตัวแสดงแทนคือหนุ่มเป็นดารานักแสดงสตันท์แมนอยู่แล้วสายบู๊ซึ่งหนุ่มก็เป็นดาราเล่นละครมาประมาณ15 ปีแล้วค่ะแล้วทีนี้เราก็เลย เอาคำว่าตัวแสดงแทนหรือสตันท์แมนเนี่ยเอามาอยู่ในบทเพลงนี้ชื่อตัวแสดงแทนก็คือไม่มีโอกาสได้เป็นตัวจริงอ่ะได้เป็นแต่ตัวแสดงแทนแบบอย่างเงี้ยก็เลยมันเกี่ยวกับชีวิตความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสี่เพลงนี้ปล่อยให้ฟังเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะ ภายในเดือนนี้ทั้ง4เพลงเลยค่ะทยอยปล่อยเพราะตอนนี้ MV ก็เหมือนทยอยกำลังตัดใกล้จะเสร็จทุกเพลงแล้วนะคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตัดเสร็จวันละเพลงวันละเพลงวันละเพลงแล้วตอนนี้ก็แค่รออะไรล่ะรอหลังบ้านรอเคลียร์หลังบ้านทั้งของแกรมมี่โกลด์แล้วก็ ของทางมรดกอีสานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห จัดเต็มจริงๆ รอติดตามผลงานกันรัวๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย